สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีทุกทุกท่านนำเด้อพี่น้องเอ๋ยสุขอยู่ในเมืองฟ้ากะมีแต่แดดกับฝนพี่น้องสุขอยู่ในเมืองคนกะมีแต่บาวโบนี่แหละ <laughs> สร้างเว้าพี่น้องเอ๋ยสวัสดีอีกท่านหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ค่อยค่ำยามแลงบาวโบก็ถือว่าเดินทางอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ๋ยจากจังหวัดร้อยเอ็ดบาวโบจะเดินทางไปวาปีปทุมพี่น้องน่าจะเป็นในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเอ๋ยตอนนี้บาวโบอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดบนถนนสองสี่ ขอโทษขออภัยพี่น้องบนถนนหมายเลขสองศูนย์สี่ห้าพี่น้องปาดอ่อนซ่อนหลายพี่น้องค่อยค่ำยามแลง นี่นะเนาะพี่น้องพี่น้องเอ๋ยถนนเมืองไทย ยามแลงนี่บาวโบเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกาแล้วพี่น้องตอนนี้ พื้นที่บ้านนอกชนบทของไทยพี่น้องบาวโบมาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ๋ย ฝากทักทายอีกเทื่อนึงพี่น้องสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ห้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นวันที่ห้าเดือนเดือนก่อนเมษาเขาจะเอิ้นเดือนอิหยังพี่น้องก่อนเลยเมษาไปนะพี่น้องพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเอง ก็ถือว่าภาพบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงนี่พี่น้องเอ๋ยบ่าวโบเมื่อยหลายเมื่อยหลายพี่น้อง ก็คุ้มค่าพี่น้องมีเหือมีแห้งเพราะว่าเป็นคนมักเดินทาง เดินทางจากสมุทรปราการพี่น้องไปพื้นที่ของ บุรีรัมย์แล้วไปศรีสะเกษจากศรีสะเกษไปจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องจากอุบลราชธานีไปจังหวัดยโสธรจากจังหวัดยโสธรบาวโบก็ถือว่ามาในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดบาวโบจะกลับไปพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการพี่น้องหม่องที่บาวโบเหตุการณ์เหตุงานพุ่นแล้วพี่น้องเอ๋ยก็ถือว่าตอนนี้เป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศค่อยค่ำยามแลง บาวโบเองก็ถือว่า อดบ่ได้พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านเบิ่งท้องถนนยามค่ำยามแลงของเมืองไทยพี่น้องถนนที่ว่าสะอาดงามตาพี่น้องถนนสองเลนสวนกันไปสวนกันมาจากร้อยเอ็ดจะไปพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เมื่อยหลายม่วนหลายมากหลายพี่น้องค่ำแล้วพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินพี่น้องเอ๋ยนี่นี่แหละเนาะพี่น้องเมืองไทยพี่น้องค่อยค่ำยามแลงนี่คิดฮอดหลายยามเฮาเมื่อยคิดฮอดพ่อกับแม่พี่น้องกำลังใจหลักๆก็คือพ่อกับแม่รองลงมาเป็นครอบครัวพี่น้องลูกและแฟนเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ากำลังใจนี่บ่าวโบจะเดินทางต่อไปให้ตัวเองมีหน้าที่และก็ฮึดสู่เวียกสู่งานต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อคนข้างหลังพี่น้องเก็บเอาภาพบรรยากาศถนนของหนทางเมืองไทยนั่นเองมาฝากตอนทุกท่านเป็นอย่างไรก็แล้วแต่อย่าฝ่าเบื่อฝ่านายบาวโบเด้อพี่น้องเด้อนี่คือพื้นที่ของถนนในจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องหลายๆเทื่อที่บาวโบได้ผ่านไปหลายๆเทื่อที่บาวโบได้ผ่านมาก็มีทุกท่าน fc เพื่อนๆทุกท่านไอไอเอื้อยๆทุกท่านเพิ่นก็บอกว่าบาวโบเอ๋ยผ่านมาทางร้อยเอ็ดเด้อผ่านมาทางร้อยเอ็ดเด้อถ่ายภาพบรรยากาศถนนหนทางในจังหวัดร้อยเอ็ดให้บาวโบแน่ให้บาวโบ สื่อให้เห็นแนวสั่นว่าเป็นจังไดถนนหนทางของเมืองไทยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดโอ้ยพี่น้องบอกเลยว่าถูกใจงามหลายถูกใจคักหลายพี่น้องถนนลาดยางอย่างดีพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาที่แหละบ่เชื่ออย่าไปเชื่อคำคนเว้าถ้าบ่ได้มาสัมผัสเองพี่น้องมื้อนี้บาวโบเองก็ถือว่าได้มาสัมผัสกับพื้นที่จริงได้มาสัมผัสกับบรรยากาศจริงบอกกันเลยว่าพี่น้อง ถ้ามาเบิ่งโดยตาเปล่านะพี่น้องนะเป็นภาพบรรยากาศหรือว่าเป็นภาพที่คมชัดหลายร้อยเท่ากว่าภาพบรรยากาศที่บาวโบถ่ายให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเห็นเอาล่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกับบาวโบจนจบรายการบาวโบจะไม่มืดจะไปค่ำอยู่หม้องใดเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะเดินทางต่อไปนำบาวโบด้วยกันแล้วกันพี่น้องอีกบ่โดนอีกบ่นานจะเห็นป้ายจราจรโอ้ยบ่แม่นเด้พี่น้องพื้นที่ป้ายบอกทางอย่างชัดเจนพี่น้องขอเพียงแต่ว่าเฮาเบิ่งป้ายบอกทางอ่านภาษาไทยออกรับรองว่าไปพื้นที่ใดของประเทศไทยบ่มีหลงเป็นแท้อย่างแน่นอนพี่น้องเห็นบ่พี่น้องด้านหน้าของวาโบตรงไปเป็นวาปีปทุมเลี้ยวขวาไปทางศรีสมเด็จบนถนนหมายเลขสองสามแปดเจ็ดพี่น้องโอ้โหตรงไปสองสี่ สองศูนย์สี่ห้าตรงไปมหาสารคามพื้นที่วาปีปทุมอยู่ในจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อเอาละนี่คือรอยต่อเด้อพี่น้องรอยต่อระหว่างอำเภอ หรือว่าพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดกับจังหวัดมหาสารคามอีกพี่น้องอีกสิบแปดกิโลเมตรฮอดวาปีปทุมนั่นเองพี่น้องบ้านหนองห่างสวัสดีทักทายเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีทักทายทางจังหวัดร้อยเอ็ดนำแน่จังหวัดมหาสารคามและ ทุกท่านที่อยู่ในประเทศไทยและทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อเดินทางไปนำบาวโบต่อเลยกันแล้วกันหนทางอีกยาวไกลค่ำมืดอยู่หม้องไหนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง นี่แหละเนาะเพิ่นว่าพี่น้องเอ๋ยค่อยค่ำยามแลงคือจั่งนกบินออกจากรังแล้วยามค่ำก็ต้องบินกลับมาพี่น้องคือจั่งคนนี่แหละพี่น้องเอ๋ยยามเช้าก็ถือว่าออกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยามค่ำแลงก็เมื่อยล้าอ่อนแรงจะกลับไป บ้านช่องของตัวเองพี่น้องเอ๋ย ป๊าดบ่อยากน่าเชื่อเลยว่านี่คือถนนของเมืองไทยอ้ายเอ๋ยอ้ายทองเอ๋ย
อืม โอ้งามหลายพี่น้องเอ้ย บ่น่าเชื่อว่าเขตรอยต่อจังหวัดต่อจังหวัด คือกันเบิดพี่น้องเอ้ยบ่น่าเชื่อเลยบ่น่าเชื่อเลย ดีทุกเส้นดีทุกสาย จนบ่ฮู้เลยว่าเขตใดเป็นเขตใดความมันดี คือกันเบิดทุกเส้น โอ้เป็นตาสะออนเด้ อยากได้อยากได้
อันนี้ก็คือเป็นเขตรอยต่อเนี่ยเขตรอยต่อของ อ่าจังหวัดร้อยเอ็ด
เออ
มาจังหวัดสารคามเราจะมุ่งหน้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดไปพื้นที่ของวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนี่อ้าย
แม่นบ่
แม่นอ้ายแม่น
นี่ขนาดดีส่ำใดเขาก็ยังบ่หยุดสร้างเมืองตินี่ ถนนดีจั่งซี้เขายังเอา รื้อออกเฮ็ดใหม่เบิ่งติ โอ้ยเนาะๆๆๆต้องแม่นมีเงินหลายอีหลีเนาะ
นี่แหละอ้ายเพิ่นว่าเมืองไทย
เออ
พัฒนาบ่หยุดยั้งพัฒนาไปเรื่อยๆอ้ายทองเอ๋ยชาวบ้านเพิ่นก็ดีใจเพราะว่ามีหน่วยงานดูแลประชาชนบ่ว่าสิเป็นในการเดินทางเฮ็ดถนนหนทางจราจรอย่างดีเฮ็ดให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นในการขนส่งสินค้าในการเดินทางไปมาหาสู่กันเส้นทางดีไผก็อยากมาเส้นทางดีไผก็อยากไปอ้ายเอ๋ยอ้ายคิดว่าจั่งใดถ้าเส้นทางดีบ้านเรา
ว้ายคันทางดีแบบนี้ก็คือว่าแหละนัก ท่องเที่ยวนักลงทุนมันก็สิมาหลายคือกันนั่นล่ะ บ่น่าเชื่อเลย
ว้ายพี่น้องเอ๋ยปลาลำปลาเหลือ <laughs> มาในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามพี่น้องเอ๋ย กลายเป็นถนนคอนกรีตเลยตอนนี้คอนกรีตอย่างดีเลยคอนกรีตอย่างแน่นหนา บอกเลยว่าพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดกับพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเป็นเขตรอยต่อกันพี่น้องจากร้อยเอ็ดมามหาสารคามในเขตพื้นที่นี้เป็นถนนคอนกรีตอย่างดี พาดมื้อนี้บางวงก็ถือว่าได้บันทึกภาพบรรยากาศ ตามถนนหนทางที่ตัวเองได้ไป ที่ตัวเองได้เห็นมาฝากตอนทุกทานพี่น้องนี่แหละคือพื้นที่ของถนนหมายเลขสองศูนย์สี่ห้าเชื่อมต่อมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดไปจังหวัดมหาสารคาม พี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาที่แลถนนนี่ จากถนนจากถนนเส้นนี้พี่น้องจะไปเชื่อมต่อกับถนนศรีบูรพาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ปาด คอยคำย่ำแรงพี่น้องแล้วเห็นไกลๆเดินไกลๆพี่น้องนี่คือถนนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเด้อถือว่าเป็นความโชคดีของบาวบูบาครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้เดินทางมาบนถนนของเมืองไทยบนถนนที่หลากหลาย เส้นทางที่ไปบนถนนทางหลวงชนบทก็มีทางหลวงแผ่นดินก็มีนี่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่บาวบูได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งคอนกรีตอย่างหนาเลยบอกเลยว่าพี่น้องเอ๋ยปาดอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนประเทศไทยอ่อนซ่อนเมืองไทยสร้างบ่หยุดยั้งสร้างบ่มีหยุดสร้างบ่มีหย่อนโอ้สุดยอดอีหลีพี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้องเอ๋ยคอยค่ำย่ำแลงแล้วตอนนี้ก็ถือว่ามืด บรรยากาศ เงียบเหงาพี่น้องเอ๋ย เป็นบรรยากาศที่ หาชมแล้ว เงียบเหงาคิดฮอดบ้านคิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง อีกสิบเอ็ดกิโลเมตรฮอดนาดูนพี่น้องเอ๋ย ปาดนี่แหละเส้นทางของเมืองไทย เอาเดินหน้าไปต่อเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย เส้นทางของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยมีธงไฮมีธงหน้า ภาพบรรยากาศเห็นแล้วอิ่มหูอิ่มตา โอ้ ท่านผู้ชมเอ๋ยนี่คือบรรยากาศคอยคำย่ำแรงแล้วพี่น้องด้านหลังของบาโบเป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดมหาสารคามเข้าไปพื้นที่ของอำเภอว่าปีปทุมด้านนี้พี่น้องเป็นเส้นทางที่บาโบมุ่งหน้ามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดท่านผู้ชมครับ ปาดอ่อนซ่อนหลาย โอ้พี่น้องเอ๋ย ภาพบรรยากาศทงไฮ และทงหน้าพี่น้อง มื้อนี้บาโบเองก็ที่ว่าเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกท่านทุกเส้นทางที่บาโบไปทุกเส้นทางที่บาโบไปเยือนเนาะพี่น้องเนาะเก็บเอาภาพบรรยากาศเอาโทรศัพท์มาถ่ายประดิษฐ์ประดอยเอาภาพบรรยากาศทุกๆเส้นทางที่ตัวเองไปหวังว่าหลายๆท่านคงมักคลิปของบาโบ ตอบโจทย์เลยสำหรับนักเดินทางเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้บาโบกับศิลาทำมาชมไปเพียงเท่านี้พี่น้องคำนี้บาโบจะไปพักผ่อนอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามพี่น้องท่านใดที่มักคลิปบาโบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน สิบนิ้วน้อยๆกราบสวัสดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย วู้
ไว้สูงส่งประชาธิปไตย